สวัสดีตอนเดิกจ้าหญิงหญิง มื้อนี้สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเด็ดร้านดังแถวกล้วยน้ำไทเด้อ ที่เด็ดของร้านนี้ก็คือผักไม่อั้น ตักข้อได้ฟรีเด้อหญิงเด้อ ข้อไก่ต้ม ข้อไก่ตุ๋นนะจ้า สิตักส่ำใดก็ได้แม่หญิง ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงตี 3 พุ้นเด้อหญิง คนหลายแฮง โต๊ะนั่งกะหลายจ้า แต่เขาเจ้าเฮ็ดไว แต่ปกติสั่งแกร็บสั่งไลน์แมนก็รอคิวดนเด้หญิงเอ้ย คนหลายแฮง เทิงแกร็บเทิงไลน์แมน ทั้งออนไลน์ทั้งวอล์กอินเข้าไปนี่ โอ้ย หลายจ้ะ ร้านนี้เพิ่นก็บ่ได้ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อหญิง ข้าวมันไก่ก็มี ข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด ของหวานก็สิมีบัวลอยไข่หวาน บัวลอยธรรมดา พวกเครื่องดื่มก็หลากหลายจ้า มีน้ำเก๊กฮวย น้ำลำไย โอเลี้ยง แล้วนี่ที่เด็ดจ้ะหญิง เบิ่งโลด ข้อตุ๋นแบบนี้เขาเจ้าให้ตักฟรีบ่อั้นเลยแม่หญิง สั่งกลับบ้านก็ตักใส่ถุงได้เด้อ เวลาเราสั่งในแอปไลน์แมน เฮาก็โน้ตบอกพี่ไลน์แมน พี่ๆไรเดอร์ก็ได้เด้อจ้า เพิ่นก็สิตักให้เฮาเลยแหละหญิง บ่ได้ดอกค่าโฆษณาค่าโปรโมทอีหยังก็ได้ แต่อยากบอกต่อให้พี่ๆเพื่อนๆเฮาได้มากินร้านแซ่บๆหั้นนะจ้า เบิ่งโลดสูตรการปรุงของชายเหวงฉันก็ได้ เผ็ดสะเดิด คันบ่สะเดิดลาวบ่แล้ว <laughs> ไม่เผ็ดไม่กิน ไม่มีพริกไม่ปรุง <laughs> ถ้วยนี่ราคาอยู่ที่ 50 บาท ตักข้อได้ฟรีอีกถ้วยน้อยหนึ่งจ้ะหญิง เบิ่งโลด ถ้วยน้อยๆนะเป็นข้อไก่ตุ๋นเด้อจ้ะ ฉันก็ไปตักมาให้ชายเหวง เพิ่นกำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่ ที่จริงมันก็ตักได้บ่อั้นหั้นแหละเนาะ แต่เฮาก็เกรงใจเจ้าของร้านเพิ่น ตักมาแค่พออิ่ม ตักมาแค่พอกิน บ่แม่นว่าเขาเจ้าให้ตักฟรีก็สิล่าวๆมาจนเหลือถิ่มเหลือขว้างเนาะจ้ะหญิง ก็ต้องเห็นอกเห็นใจผู้ขายนำ ผู้ซื้อก็ได้ ร้านที่เพิ่นเปิดขายนี่ก็สิตั้งอยู่เส้นพระราม 4 แถวกล้วยน้ำไทเด้อจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ บ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียดอกจ้า แต่อยากแนะนำบอกต่อร้านดีๆกับเพื่อนๆพี่ๆจ้า ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ อาหารประเภทนี้ก็สิเป็นเมนูโปรดของชายเหวงเด้อจ้า สองอย่างนี่ให้ลาวกินซุมื้อก็ได้ แต่ลาวพันบ่มักแกงหน่อไม้เด้หญิง แต่ก๋วยเตี๋ยวกับตำบักหุ่ง แล้วก็ข้าวปุ้นนี่สู้ตาย อ้ายชายเหวงลาวมักหลาย <laughs> โอ้ย หญิงเว้าก็สิว่าเว้าบาป ข้อตุ๋นถ้วยแรกหมดไป ข้อตุ๋นถ้วยที่สองกำลังสิตามมา ป๊าด หญิงถ้วยที่สองแล้วจ้า เบิ่งโลดสีสันหน้าตาก๋วยเตี๋ยวลาวเป็นตาเผ็ดจวดจาดบ่หญิงเอ้ย โอ้ย ฉันเป็นห่วงท้องไส้ลาวเด้ ใครแวะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะชิมร้านนี้เด้อ เทิงแซ่บเทิงได้หลายจ้ะพี่น้อง ราคาก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับยุคนี้ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มจ้า ซุมฉันนั่งกินอยู่นี่ คนก็ยังล้นร้านล้นโต๊ะคือเก่าเด้อหญิง ร้านเขาเจ้าขายดีอีหลี เอ้า เป็นหยังฉันคือนั่งฝอยอยู่ ฉันคือบ่กินนำชายเหวงว่าติ มื้อนี้ฉันอิ่มแฮงจ้า แน่นท้องหลาย กินข้าวมาแต่ห้องเพื่อนสาว เอ้า แล้วชายเหวงลาวบ่ได้กินติ ลาวคือตักคุยตักง่ายในก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ มีประเด็นผิดใจกันนิดหน่อยจ้า ก็เลยมาง้องอนกันด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ คลิปหน้าสิมาเว้าปันฟังเด้อว่าเป็นหยังลาวคือเคียดให้ <laughs> เคียดให้ก็บ่มีหยังดอก โกรธกันบ่เคยข้ามมื้อ มีแต่ผิดแต่เถียงกันนำเรื่องอยู่เรื่องกินนี่แหละหญิงเอ้ย <laughs> บรรยากาศในการกินก๋วยเตี๋ยวไก่มื้อนี้ก็เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนเทิงอ้าว ฝนพันตกเซาใหม่ๆ พันคืออ้าวแท้บุนี่ก็ยังว่า ชายเหวงลาวแฮงบ่ได้พกผ้ามัดหัวติดโตลาวมา บัดทีนี้หญิงเอ้ย เหงื่อย้อยหน้าผาก หาว่าย้อยสดๆ เค็มลงไปใส่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเนาะ โอ้ย เห็นสีสันหน้าตาหมากเผ็ดในถ้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ลาวแล้ว ขนคิงข่อยลุก มันปะคือเป็นตาเผ็ดอุบาทว์อุเบี้ยแท้ พริกอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่นแฮ่งเป็นแบบพริกเผาซ้ำเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ท้องเสียกะไส้ทะลุละงานนี้ เอาหวา โพดลาวบ่ย้านแสบท้องแสบไส้ คันว่าปรุงก๋วยเตี๋ยวละเผ็ดถึงไหนถึงกัน โต๊ะข้างๆ เขาเจ้าก็จนแนมหน้าแล้วแนมหน้าอีกพู้นแล้ว ก็สิว่าละเนาะ เอ้า อ้ายอันนี้ก็คือมากินเผ็ดกะดักกะด้อแท้ กินเผ็ดแล้วก็ไปตบท้ายต่อด้วยของหวาน สิซื้อไปฝากยายนำจ้า มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง